ยะโฮก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่เพิ่งเปิดใหม่นะคะ ชื่อว่าเกม Hello Cafe นะคะ คาเฟ่ในฝันก็เพิ่งเปิดมาเมื่อวานนะคะ ก็จะเป็นเกมแนวแบบ ทำร้านคาเฟ่เล็กๆอะไรเงี้ย เขามีเพจแล้วก็มีกลุ่มเกมด้วยนะ ถ้าใครที่แบบอยากรู้รายละเอียดหรือว่า อยากรู้พวกแบบกิจกรรม หรือว่าทริคการเล่นต่างๆ ก็ไปเข้ากลุ่มกับ ไปติดตามเพจเขาไว้นะคะ แอดมินค่อนข้างน่ารักเลย แบบว่าแนะนำการเล่นทั้งหลายแหล่นะคะ ความจำเกมนี้ประมาณ หนึ่ง หนึ่งจุดแปดสาม จี บี มั้ง ที่เห็นแวบๆก่อนหน้านี้นะ ไม่รู้ว่าเขาจะอัปเดตมาไอเยอะกว่านี้หรือเปล่านะ โหลดฟรีได้ใน Play Store เลยนะจ๊ะ มีของ iOS ด้วยนะ พวกเธอไปดูที่เพจกันเอา เดี๋ยวจะแปะ ลิงก์เพจกับ เออ ลิงก์เพจนั่นแหละ ลิงก์เพจกับเกมใต้คลิปแล้วกันนะคะ แล้วก็ เริ่มแรกเขาก็จะมีสอนให้ เราทำว่ามันเล่นยังไง ก็จะเป็นง่ายๆก็ไปตามที่เขา สอนเลยนะคะ มีหลายเซิร์ฟด้วยนะ แต่เราไม่รู้ว่า แบบการที่เราเล่นอยู่เซิร์ฟเดียวกันมันจะมีเอื้อผลประโยชน์อะไรกันหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้ก็ไม่ทราบได้ ไอเทมมอ จดหมาย ปกติถ้าคนที่เข้ามาเล่นใหม่มันจะมี ของรางวัลให้รับเพียบเลย เฮ้ยเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ย ถ้าเราย้ายเซิร์ฟไปไหนก็จะได้ของเหมือนกันหรือเปล่า ไม่รู้สินะ แต่เราไม่ได้อยู่เซิร์ฟนี้นะ สำหรับการดูเซิร์ฟนะคะ อยู่ตรงนี้นะ นี่ กดมาที่ไอ้รูปปกเราใช่ไหม แล้วก็มันจะมีอ่ามีเปลี่ยนชื่อด้วยตามนี้ ส่วน login ก็แล้วแต่พวกเธอแล้วว่าจะ login กับเฟซหรือว่า login กับ ผู้เล่นที่ผ่านทางมา หรือไม่ก็ login กับอีเมลมั้ง ไม่แน่ใจว่าเรา login กับอะไร เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีโหลดนิดนึงแล้วก็ login ไปเลี้ยวนะคะ นี่ย้ายเซิร์ฟมาให้ดูว่าเริ่มเล่นใหม่มันก็จะ สอนประมาณนี้ ส่วนนี้เป็นแลกของขวัญก็ เขาแจกตั๋วมา เอ้ยแจกตั๋วบ้าอะไรคะแจกโค้ด เออ แจกโค้ดแรกมา ก็มีอยู่แล้วค่อยเอาใส่กันนะคะ เล่นไปเรื่อยๆนะทุกคน อย่าซีเรียส แบบเล่นแบบชิวๆ แล้วก็ไอเกมนี้มัน เหมือนเราออฟไลน์มันก็มีพนักงานทำงานตลอดเวลานะ แบบว่าก็คอยคอยแบบคอยบริการแทนเราอะไรเงี้ย เพื่อนเหรอ อ๋อ นี่จะเป็นการยื่นคำขอเพื่อน กระเป๋าเรานะคะ การย้ายเซิร์ฟก็จะเป็นการเริ่มต้นใหม่เล่นใหม่นะคะ แต่ว่าเซิร์ฟเก่าเราก็ไม่ใช่ตัวเราจะหายนะ มันไม่หายนะคะ แต่ว่าถ้าย้ายเซิร์ฟก็คือเล่นใหม่นั่นแหละ <laughs> แค่จัดร้านใหม่เออจัดร้านแบบเริ่มต้นใหม่ก็คืออยากไปอยู่เซิร์ฟไหนกับเพื่อนก็แล้วแต่พวกเธอเลย แล้วก็ย้ายเซิร์ฟกันใหม่เรื่อยๆ แต่ว่าของที่เราได้มาก่อนหน้านี้ก็จะอยู่เซิร์ฟเก่านะ ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าของที่แบบว่าเราได้ตอนลงเราลงทะเบียนอะมันจะอยู่ตรงไหนนะคะ อ่ะตามนี้นะคะ การเล่นเริ่มแรกก็เขาจะสอนไปเรื่อยๆแหละ ไม่ต้องกลัวว่าจะเล่นยุ่งยากอะไร เดี๋ยวเราจะกลับเปลี่ยนไปเซิร์ฟหลักเราก่อนนะ มันมีหลายเซิร์ฟมากอะเซิร์ฟเราเล่นเราก็ลืมเลือกเซิร์ฟด้วยสิตอนที่จะเริ่มเล่นอะเรามาอยู่เซิร์ฟแบบอันนี้ค่ะ Korea เหรอ Korean หรือยังไง <laughs> ของทั้งหมดเรามาอยู่ตรงเนี้ยเชฟอ่ะ นี่คือร้านปัจจุบันของเรานะคะ เราก็อยู่เซิร์ฟตามนั้นแหละ อืม ถ้าเล่นไปเรื่อยๆ มันก็จะมีพวกกิจกรรมอะไรมาแบบเพียบแบบ คือดูดิ หน้าจอคือเต็มไปด้วยของทั้งหลายเลย งงมากตอนนี้ ชีวิตฉัน อัพเลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลา อัพ อัพทันที ใช้นี่โหต้องอัพเยอะเลยอะไม่ได้เล่นแป๊บเดียวคือแบบ อาจจะมีหลายคนที่ติดเกมนี้ก็ได้นะ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนอะนะ มาป้ายยาเกมที่แบบว่า ตามเฮ้ยเมื่อกี้กิจกรรมเขาปะเนี่ย กิจกรรมมันมาแบบเพียบเลยอะตุ้ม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 อะไรอะของแต่งร้านเหรอเฮ้ยได้อันนี้เนี่ยเฮ้ยไม่ได้มันถูกเงอโทเค็นไม่พอเหลืออันเดียวเอง มันเป็นยาวๆจะต้องมีมันก็ต้องต้องอยู่ตรงนี้สักที่แหละสองฝั่ง แล้วมันจะต้องหาจากไหนเนี่ยไว้ก่อนแล้วกันนะคะ นี่ลงชื่อร้านค้า ลงชื่ออะไรอะแพ็กเกจมีแพ็กเติมนู่นนี่นั่นบลาเยอะแยะมากมายไก่กอง อืม อันนี้เป็นหาสมบัติล้ำค่าใช่ไหมอ่า เยอะจังเลยครับ มีอะไรให้ทำเยอะจังเลยนะ รับออเดอร์ส่งออเดอร์เรียบร้อย อ่ะ โหได้รางวัลอีกแล้ว เล่นไปเรื่อยๆไม่ต้องกลัวว่าจะจนนะคะ แอดมินแบบส่งของมาให้แบบเรือๆ อันนี้คือ อ๋อ มีทัศงทักษะเยอะจังเลยนะ เฮ้ย นี่ไงคริสตี้ ดู อุ้ย สะสมสะสมของสะสม ยังไม่ทันได้ตกแต่งร้านแบบให้มันเป็นแบบโทนนู้นโทนนี้เลยนะ ดูดิ โคตรน่ารักเลยอะครับ เป็นแบบให้สะสมด้วยอ่ะ มีแนวจงแนวจีนซะด้วย นี่คือสิ่งที่เราทำ ก่อนหน้านี้ใช่ไหม กิจกรรมที่ทำก่อนหน้านี้ของคิตตี้ คริสตี้ ในเมือง มีร้านคิสตี้นี่ไง แอนคาเฟ่ มีนักท่องเที่ยวผ่อนคลาย มีบลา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  ยังมีหลายอย่างที่เรายังก็ยังไม่ได้ไป จัดการร้าน ให้พนักงานจัดการไปก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปสุ่ม เอ้ยไม่ใช่ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ อ๋อ ร้านอัปเกรด เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันหาลูกจ้างตรงไหนวะ ลืม <laughs> สุ่มกาชาตรงไหนนะ นี่เล่นมานานจริงปะเนี่ย สองวันเองฮัลโหล เมือง กระเป๋าเพื่อน ไอเทมมอ มันอยู่ตรงไหนแล้วเราลืมว่ะ มันเป็นที่สุ่มกาชาร้านค้านี่ปะ ไม่ใช่ขยายร้านนี่ขยายร้าน ขยายให้ที่ ยะ ร้านเริ่มแคบแล้วครับ ขยายออกไป โอ้ทุบทุบทุบจังหวะนี้ทุบทุบยังไง ฮะ ขยายไปแค่กระดึบเดียวเหรอ ข้ามเลยแล้วกันช้า มันก็ไม่ได้กว้างมากปะ อันนี้ใช่ไหมลูกจ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อัปเกรดพนักงาน อ๋อ เลเวล เลเวลถึงแล้วนี่ พนักงานแต่ละคนก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปนะคะ เพราะเธอก็อ่านกันเอานะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดทั้งหลายแหล่ ล็อกอินเจ็ดวัน เอ้ย เดี๋ยว ลูกค้าท่านนี้ต้องการอะไรคะ เนี่ย เขาก็ให้ซื้อแบบว่า อันนี้คือ ร้านไอติมสำหรับเด็กเหรอ เอ็นดู น่ารักมากเลยน่ะ อืม อันนี้สะสม ล็อกอินก็จะได้ เชฟที่เป็นสจวตในการขับเครื่องบิน เอา เอา เอาเชฟมา เอ้ย เอาสจวตมาเป็น เขาเรียกอะไรพนักงาน <laughs> คือแบบมีทั้งโจรสลัด มีทั้งเจ้าหญิง มีทั้งแบบ เกมแบบแฟนซีจัด เฟอร์นิเจอร์จัดการร้าน ลูกจ้าง สมาคม มันจำได้ว่ามันอยู่ตรงไหนสักที่อ่ะ อยู่ไหนวะ มันต้องใช้เหรียญในนั่นสุ่มมา อยู่ไหนเนี่ย ตรงนี้หรือเปล่าไม่ใช่ จ้างอ๋ออันนี้อ๋อ จุคมใจเป่าเพื่อยังไม่เต็มเลย อันเนี้ย ก็ไม่ใช่ มันมีกระชาอยู่อ่ะ หาไม่เจอคู่มือสะสม ไม่ใช่อีกอ่ะมันอยู่ตรงไหนเนี่ยหาแป๊บ ร้านค้าลูกจ้างสมาคม พนักงานทำไมเขาไม่แบบ ทำไมเขาไม่เขียนให้มันเป็นแบบพนักงานเนาะ อ๋อมันมีในกระเป๋าด้วยนี่ กระเป๋าเราอะเนี่ยไม่ให้สะสมด้วยจิ๊กซอว์ พนักงาน แบบบัตรไอ้นั่นพนักงานใช่ไหม บัตรไอ้รวบรวม จิ๊กซอว์พนักงาน ใช้ไม่ได้เพราะว่าไอเทมไม่พอโน เชฟเอ้ยไม่ใช่ อันนี้ของโคอี้ คนเนี้ย อ๋อได้รับจิ๊กซอว์มาเหมือนกัน เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำอะไรได้เนี่ยของพวกเนี้ย บัตรพนักงาน เดี๋ยวนะ เฮ้ยอันนี้มันทำไมแจ้งเตือนอ่ะอ๋ออยู่นี่ตัวกระชาอยู่นี่โอ้โหทิ่มตาจะแตกแล้วมั้ง โทษทีพูดไม่พออีกแล้ว หนหวยตัวเองไงหาไม่เจออุ้ยยังไงมีเหรียญสุ่มกาซาตั้งเยอะกาซา กาซาแล้วหนึ่ง สุ่มเลยได้ไหมสุ่มได้เลยหรือเปล่านะ อัตราชื่นชมของคุณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จำนวนลูกค้าถึงร้านบวกสิบเป็นโอ้ รู้สึกเป็นนักธุรกิจขึ้นมาทันที สุ่มไหมก็ต้องสุ่มปะ หุยได้แล้วการม่วงมาเปิด จะวิ่งใครเนี่ย นัสุกินักเรียนนะคะคนนี้ชิงโก้ สุ่มต่อเนื่องยังไงไม่ทองเลยสักนิดเดียว ชิงโก้มาอีกแล้วเอาไปรวมมัดรวมกันเลยเอาจัดไปชิงโก้ส่งตัวไปเลยจ้า โอ้ยไม่มีทองมาเลยอ่ะ ใครอะลิซ่า มัน มันลิซ่าก็มาวัดแต่เฮล จะหมดแล้วนะไม่มีทองมาเลยอ่ะโคตรจังเกลือ แต่ไม่เป็นไรนะทุกคนแอดมินยังเกลือหมดเราเลย มันหมดแล้วว่าสุ่มอีกครั้งได้ไหมอ่ะโหแต่ใช้เพชรอย่างเยอะ โอ้โหเฮ้ยทองมาเฮ้ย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 เอานี่ก่อนแล้วกัน อาซิดอาซิด ยังไงสีทอง อุตตาเอ็กซ์เตอร์ใครวะ เกลี้ยงเป๊ะเลยฮะ อ่ะ รับจิ๊กซอว์มานะคะ เรียบร้อย อุ้ยไม่ออกเลยออกยากเหมือนกันนะเนี่ยแก๊งเนี้ย มันมีให้ดูไหมอะรายละเอียดการ์ดนี่ไง ที่เราได้มาใครบ้าง คนนี้ใช่ไหม โอเค ที่เราได้มานะ แล้วก็มีคนนี้คัพเค้ก อืม มีแบบชงกาแฟ มีแบบขั้นส่งขั้นสูงอะไรเงี้ย อู้ใครเนี่ย เขาคือใคร เศษของเฟมิง ได้ตัวทองแค่สองตัว ผู้หญิงทั้งนั้นด้วยนะปะนะ ผู้หญิงทั้งนั้นเลย ส่งจิตส่งใจ เพื่อนเรามีใครบ้าง เพื่อน ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาไอ้นั่นหรือเปล่านะ โคเรียหรือเปล่าวะไอ้ที่เราไอ้นั่นเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ อืม ยังไง เราก็รับไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะได้เหรียญสุ่มกาชา แล้วก็ได้เพชรด้วย คือแบบมันเยอะมาก คือมันเยอะมากจนทำทั้งวันก็ไม่ไหวแล้วแบบมันมีอัพโหลดเสร็จทันทีได้ไหมอะคือ เดี๋ยวนะ ใช้เพชรไปแล้วกันนะคะ ถ้าใครรีบก็เนี่ยแหละ ใช้เพชรรัวๆเลยจ้ะ แต่ก็ไม่รู้นะว่าอนาคตเพชรมันจะมีแบบว่า ประโยชน์ที่ต้องใช้อะไรบ้างนะคะ เรียบร้อย ส่วนลูกจ้าง เดี๋ยวนะพื้นที่ว่าง โอ้ my god อัพดาวคนนี้ได้ไหมล่ะ อือ ไม่ได้ปะนี่ ทองเลยนะ เอ้ยไม่ใช่ นี่ไอ้ม่วงเลยนะ ไปเอาตัวอื่นได้ไหม นี่ เอาแบบโมดิซ่า สละ สละให้คุณเจ ให้เป็นสีดาวแล้วเราก็ไปอัพตัวอื่น ไม่รู้ว่าจะมีประโยชน์หรือเปล่านะ แต่แบบว่าพวกเธอก็อ่านดูดีๆว่าเขามีความสามารถอะไรบ้างนะคะ ฉันจะเอามาอัพให้คนนี้ นี่ไง เราก็จะมีทางเลือก <laughs> อ่ะ เป็นการอัพดาว นี่ไง แล้วเราก็ส่งเขาเข้าไปแบบว่า อ่า เอ๊ะเดี๋ยว นี่คืออะไร ส่งเขาไป แทนไม่ได้ดิคนนี้ครับเค้กครับเค้กไอติม นี่ไง มีสี่แล้ว จัดไปเจ๊ นี่ ใบชาเหรอ ใบชายังไม่ได้เลยอ่ะ ยังได้แต่สี แต่ก่อนหน้านี้เราเอาอะไรไปผสมกันวะ วาย ฉันลืมดูแหละ อืม แต่ก็ช่างเถอะ คนนี้มาตั้งแต่เปิดร้านไม่กล้าไล่เขาออก ชีวิตอ่ะเนาะ อันนี้เป็นสามดาว ไปอัพตัวอื่นมาแล้วกันนะคะ นี่ไง จัดไป อัพให้เป็นสามดาวแล้วก็เอาไปอัพต่อ อือ แล้วก็เอาไปป้อนให้อีกตัว โอ้โห ต้องอัพสามดาวเยอะเหมือนกันนะเนี่ย สองเวยสองเวย แล้วก็มาคนนี้ใช่ไหมอัพดาวอย่า นี่มันเป็นสีนั่นนะสี ฟ้าแต่ก็โอเคอยู่แหละให้เขาทำงานไปก่อนนะคะ เพราะใบชาเรายังไม่มีนั่นอัพดาวเร็วๆคืออะไร อ๋อยืนยัน อู้ง่ายจัง อันนี้เท่ากับอันนี้อันนี้นี่เท่ากับอันนี้อ่ะยืนยัน โอ้อย่างนี้ก็ง่ายดิ เจอัพดาวได้อีกแล้วใช่ไหมใช่ โอ้สั่งเวยมีตัวสั่งเวยเพียบ ห้าดาวแล้วเจฉัน เจใหญ่ คนเนี้ยอัพได้ไหมยังอัพไม่ได้ใช่ปะ ดาวเจแกแบบว่าตึงๆแล้วอะ เล่นไปเล่นมาเยอะแล้วนะ เยอะอยู่นะ ไม่ได้เพราะว่านี่ นี่ไอติมเหมือนกันโอเคเอาสุดตัสกิไป น่าสนใจแบบน่าน่าแบบดองพนักงานเนาะว่าปะ ล่าสุดกูจะดองพนักงานแล้ว ไม่น่ารักเลยอ่ะหมายถึงเก็บการ์ดเออเก็บการ์ดพนักงาน happy เปล่า ลูกค้า happy หรือเปล่า ลืมซื้อของค่ะ ลูกค้าต้องการสิ่งนี้ ร้านคือแบบกระจิวริวมาก ถ้าชีวิตจริงมันง่ายเหมือนในเกมก็ดีสิจะเปิดร้านคาเฟ่ทุกคนขอเรียนเชิญนะคะอาจารย์ ชาติไหนได้เปิดก่อน แต่เราคิดอยู่นะในชีวิตจริงเราก็คิดเราจะเปิดคาเฟ่เหมือนกันนะ ถ้ามีโอกาส ก็น่าลองน่าลุ้นอยู่ ลองฝึกฝึกไปเผื่อได้ เผื่อมีโอกาสนะคะ หมดแล้วปะ อ่ะตามนี้นะคะที่เหลือก็พวกเธอก็มา เอ่อเอาไปไว้ไหนเนี่ยตรงเนี้ย ที่เหลือพวกเธอก็มาแบบว่าเล่นกันเองนะคะเพราะว่ามันก็เล่นไม่ยากเนาะเล่นได้เรื่อยๆเปื่อยๆถ้าใครที่แบบมีเวลาว่างก็ไปเรื่อยนี่เห็นไหม นี่คือเจ้าของร้านตัวจริงนะคะ หน้าตาแอดมินของเราก็จะเป็นเช่นนี้น่ารักปุกปุยมาก น่ารักที่สุด บุ้ยเจ๊เจ๊เดินโอ้เจ๊ใหญ่เดินแบบชิวจัด เริ่มโปรโมท เอ้ย โปรโมทค่ะ โอ้ย แก๊งโปรโมทตัวนี้ นี่สุดคุ้มคืออะไร อ๋อ แพ็คเติม แพ็คเติมก็จะได้เจ๊คนนี้มาโดยทันทีทันใดนะคะ อ่ะ ตามนี้นะคะ ทุกคนก็จะมาแนะนำแค่นี้แหละ ที่เหลือก็มาฟาร์มกันเองค่ะ เราก็ไปแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามได้รับชมนะคะ บ๊ายบาย